สำหรับน้องๆ หรือใครที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะคะ แล้วก็เอ๊ะอยากสนใจทำงานเกี่ยวกับสาย digital marketing ไม่รู้สายไหนดีสำหรับสาย content คือตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบนั่งดูโฆษณามาตั้งแต่เรียนมหาลัย คือคนอื่นดูหนังใช่ไหมเรานั่งดูโฆษณา เอ้ยพอสักพักหนึ่ง YouTube มันดังนั่งดูโฆษณาอย่างเดียวเลยนั่งดูโฆษณานั่งดูโฆษณา แล้วก็ชอบเหมือนพวกอ่าน storytelling เออหลักการในการเล่าเรื่อง หลักการในการสื่อสาร เวลาฟังวิทยุอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาเขียน copywriting ยังไง เฮ้ยมันมี call to action ยังไงบ้าง มันน่ามหัศจรรย์มากว่าเฮ้ยเราเลือกใช้คำนี้แล้วคนจะแบบหยุดอ่านคอนเทนต์ของเรา เลือกใช้คำนี้คนจะหยุดวิดีโอดูวิดีโอของเราอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยลองศึกษาดูค่ะ แล้วรู้สึกว่าจริงๆ หลักการของ Content Marketing อ่ะมันเป็น สอง อย่างบวกกัน คือเป็น scientific หรือว่าทางศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วมันมีหลักการมันมีหลักสถิติคณิตศาสตร์เข้ามานะคะ เป็นฝั่ง logic อีกฝั่งหนึ่งมันเป็น psychology คือทางจิตวิทยามนุษย์เนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์อ่ะมันจะยุคจะกี่ยุคกี่สมัยออฟไลน์ to online หรือจะไปมากกว่านี้คอนเทนต์ก็ยังมีส่วนสำคัญ ก็เลยเลือกสายคอนเทนต์พอศึกษาไปเรื่อยๆ แต่ก่อนเนี่ยก็ถ่ายทอดในด้านอื่นๆนะ มีเรื่องของ Facebook Ad นู่นนั่นนี่นะ แต่พอศึกษาเรื่องคอนเทนต์เรารู้สึกว่าเฮ้ยคอนเทนต์เนี่ยมันมีแบบสาม phase มันมีคอนเทนต์อ่ะคือการผลิตคอนเทนต์อ่ะผลิตยังไงหนึ่งคอนเทนต์ออกไป content marketing คือเอาคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์มาทำการตลาด push ออกไปใช่ปะรวมถึงอันสุดท้ายคือเราจะใช้คอนเทนต์บวกกับ strategy หรือกลยุทธ์มาแก้ปัญหาธุรกิจได้ยังไงบ้างเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมิติเนาะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยว step ต่อไปเนี่ยพี่ก็เริ่มศึกษาแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมี เอ ไอ นะคะหรือ artificial intelligence ปัญญาประดิษฐ์อะที่สามารถเขียนคอนเทนต์แทนมนุษย์ได้เอออันนี้ก็จะเป็นข้อสงสัยแล้วว่าเอ้ยสำหรับนักการตลาดสายคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องพัฒนาตัวเองไงต่อไปอะส่วนตัวของพี่พี่ก็เลยมองว่ามันยังมีอะไรให้ศึกษาค่อนข้างลึก และเราก็คิดว่าเออเราต้องรู้ภาพรวมเนอะเรารู้ว่า digital marketing คืออะไรนะอีกส่วนหนึ่งพอเรารู้ generalist และภาพรวมและเราก็เลือก specialist ของเรานะคะอ่าแต่ว่าในสายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Ad Optimize Search Engine เนี่ยก็ถามว่าต้องรู้ไหมต้องรู้ด้วยนะ แต่เราจะมีการทำงานกับ specialist ในแต่ละด้านเออเป็นทีมเวิร์กกันอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำไมถึงเลือกสายคอนเทนต์แล้วไม่ไปเลือกสายอื่นๆนะคะเพราะชอบสรุปก็คือชอบเพราะมันมีสองศาสตร์ คือวิทยาศาสตร์กับจิตวิทยารวมกัน
โอ้โหหลังจากฟังแบบนี้เนี่ยรู้ภาพองค์รวมของการตลาดเลยนะฮะยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณเอมมี่มากเลย
เออไม่ไม่ไม่ต้องนะเดี๋ยวปิดรายการเอง
โอ้โห
โอเคอันนี้ก็ขอบคุณคุณอ๋องมากเลยนะคะ ที่เหมือนเป็นทีมงานเนาะก็ทำไมพี่เอ็มไม่จุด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 นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามดูคลิปวิดีโอมีคำถามเพิ่มเติมน้องๆ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสายงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเนาะ message มาก็ได้นะคะอ่าแต่ขอเป็นเรื่อง digital marketing ละกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ